ค่ะคุณผู้ชมคะก็อย่าลืมนะคะบุญไม่มีขายอยากได้ต้องเติมเองนะคะ Mam TV นะคะก็ มีความยินดีแล้วก็มาเจอแฝดที่สวยแล้วก็ไม่มีกอไก่เลยนะคะเพราะว่าท่านใจบุญสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แฝด หนูมาอเมริกาใหม่ๆก็เจอพี่สองคนวันนี้ถือว่าบุญดีนะคะชื่ออะไรนะคะพี่
ขอบคุณค่ะ คนนี้ชื่อว่าสุวพันธ์ค่ะ
สุวพันธ์อีก
คนนี้ชื่อ
เพ็ญนภาค่ะ
ดูแยกไม่ออกเลยนะคะคุณผู้ชมคู่แฝดคนนี้ใจบุญมากเลยเป็นชาวที่ไหนคะ คน
คนอุบลค่ะ
อุบลพี่ก็อุบล
อุบลด้วยกัน
ไม่น่าถามมันนอนคู่แฝด อุดรกับอุบลนะคะเมื่อนี่อีสานซะขอบอกภาษาบ้านเฮาได้บ่
อุบล เอาโลด
<laughs> พี่ไก่
เป็นหยังสิบ่ได้
พี่ไก่ปริศนาเอ้ยอันนี้มันคู่แฝดเจ้าเด้อเอ้ย <laughs> พี่ไก่
โอเค คนปริศนาก็เคยพ้อกันแล้วเคยไปบ้านเพิ่นนำ
นี่แหละ นี่แหละพี่ไก่ปริศนานะคะ
เพิ่นก็เป็นคนใจบุญคือกัน
ค่ะ
วัดเฮาอยู่ได้ก็ญ้อนเพิ่นนั่นมาซอยงาน
ก็ อยากจะให้พี่ช่วยโปรโมทหน่อยเนาะไป อยู่ไหนเอ่ยนะคะ
อัน มื้อนี้เฮาฮักกันแล้วงานกฐิน
ขอกราบเลยนะคะขอบคุณค่ะ ค่ะนี่
พระราชทาน ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ งานต่อไปนี่จะเป็นงานที่ว่า สร้างพระประธานในโบสถ์
อืม
แต่ว่าโบสถ์นี่สิไว้เทื่อหลังเพราะว่าเราต้องการ เททอง พระประธานนี่ซะก่อนสิได้อันเชิญเพิ่นเข้าไปในโบสถ์ได้ ตอนนี้ก็ขอความร่วมมือเด้อค่ะบ่ว่าแม่นไผสิอยู่
มาเอาบุญน้ำกัน
มาเอาบุญนำกัน
อืม
บ่ว่า ผู้อยู่เมืองไทยหรือว่าเพิ่นผู้อยู่ต่างรัฐหรืออยู่ในแคลิฟอร์เนียเด้อค่ะ
หรือว่าพี่น้องชาวลาวเฮาเพิ่นก็อยากมีบุญเด้พี่เอิ้นเพิ่นเอิ้นหาเพิ่นแหน่
พี่น้องชาวลาวแห่งคนมักเฮ็ดบุญนั่นเด้อค่ะ คันบ่ฮู้ก็ ให้ จำชื่อไว้ว่าวัด
พระธาตุ
พระธาตุดอยสุเทพ USA เด้อค่ะอยู่เมืองชิโนฮิลเด้อค่ะ
ดอยสุเทพ USA
อันคนฮู้อยู่ว่าคนลาวนี่มีใจบุญสุนทาน
หรือเพิ่นมาบ่ได้เพิ่นโทร
คันมาบ่ได้ก็โทรมาถามเบอร์
ติดต่อ
โทรศัพท์
Mam TV ก็ได้
ก็ติดต่อ
มาถาม
Mam TV ก็ได้ค่ะ
จ้ะ
แล้วก็ ขอเชิญชวนเด้อค่ะว่าคันแม่นว่าบ่มีเงินให้เป็นกอบเป็นก้อน ผู้หนึ่งเนี่ยเพิ่นอยากจะขอให้ได้1,000มาร่วมในการเททองหล่อพระประธานในโบสถ์เด้อค่ะ
หลวงพ่อเพิ่นว่าผ่อนเอาก็ได้ค่อยๆส่งไป
แล้วก็คันว่ามันจะ ใหญ่โพดก็ให้แบ่ง
แบ่ง
เป็นงวดๆเด้อค่ะขอรายละเอียดโทรศัพท์มาหาวัดได้เด้อค่ะ ซั่นก็ติดต่อกับ Mam TV ก็ได้เด้อค่ะเพิ่
ค่ะก็ได้ค่ะ
นมาเฮ็ดบุญก็ที่นี่อยู่เรื่อยๆอยู่ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะบุญกุศลจะเฮ็ด
ค่ะและ
ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะมาช่วยกันเฮ็ดบุญเด้อค่ะได้บุญหลายๆ
อ่ะวันนี้อีกท่านหนึ่งค่ะผู้ใดเป็นพี่เป็นน้องคะพี่
บ่ต้องเว้าอีกหรอก
ใครเป็นพี่เป็นน้อง
คือกัน เพิ่น
โอ้หนูแยกบ่ออก
20 นาที
แยกบ่ออกเลยเนาะ
20 นาทีเพิ่น
อ๋อ อ่ะพี่ถามความรู้สึกของพี่มาเฮ็ดบุญมื้อนี้เป็นจังใดเว้าแชร์ให้พี่น้องเพิ่นฟังแหน่ ปิติปลื้ม
ความจริงนี่บ่สำบายเดะ
โอ้
แต่มานี่ทั้ง เกือบครึ่งวันแล้วมื้อนี้
นั่นแหละเก่ง
จังว่านั่นแหละ
เรียกว่าหยุดหยดทิพย์หยุดบุญ
คือสิเซาแล้ว
เศร้าแล้วเศร้าแล้ว
สิบ่สำบายนี่ <laughs> สิเตรียมพร้อมสำหรับ
สาธุสาธุ
เทื่อต่อไปนี่แหละ
ค่ะ
ก็เท่านั้นล่ะให้เว้าแต่น้อยๆตอน
ค่ะ จ้า จ้า
<laughs> ยังบ่สำบายอยู่แต่ว่าตอนนี้ยิ้มได้แล้ว
สาธุสาธุขอบคุณหลายๆ ค่ะท่านผู้ชมคะเราต้องใช้สองภาษาพี่น้องที่สนใจเกิดศรัทธาชมรายการนี้แล้วต้นรายการก็จะเป็นกิจกรรม กฐินนะคะแล้วก็ท่านผู้ใจบุญบริจาคเป็นหมื่นๆไม่ใช่น้อยๆนะเงินหมื่นเหรียญยิ่งช่วงโควิดแบบนี้และท่านก็เป็นคนใจบุญเห็นบอกว่าจ่ายค่าน้ำค่าไฟ
ค่ะทุกเดือน
ทุกเดือนเลยสาธุไม่น่าล่ะดูแบบหล่อตลอดนะคะสุขภาพแข็งแรงใจบุญด้วยนะคะคุณผู้ชมคะก็อย่าลืมติดตามนะคะท้ายรายการนะคะจะมี ที่อยู่วัดใครที่เกิดศรัทธาอยากจะมาร่วมเป็นเจ้าภาพหลวงพ่อบอกว่าเป็นเจ้าภาพร่วมนะคะ ไม่มีใครแบบว่าเป็นเจ้าของ
รับคนเดียว
ให้ร่วมนะคะคนละนิดท่านบอกว่าให้เก็บวันละ4 บาทแต่บางท่านบอก5 บาทนะคะนับจากวันนี้ไป โยมแหม่มก็จะเริ่มเก็บละค่ะเพราะว่ากองหนึ่ง1,000 เหรียญ แล้วก็ใครที่สนใจอย่าลืมนะคะวัดพระธาตุดอยสุเทพนะคะรอ ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านอยากจะทำบุญเราทำอะไรที่ เป็นอนุรักษ์ไว้เนี่ย อนุสรณ์ให้รุ่นลูกรุ่นหลานก็จะเห็น
ให้เขาทำตาม
ทำตามนะคะใครมีน้อยก็ทำตามกำลังศรัทธาอย่าง Mam TV ก็อาศัยเป็นกระบอกเสียงเป็นสะพานบุญนะคะ เป็นประชาสัมพันธ์ให้ ใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้วันนี้ก็ขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะสำหรับพี่ๆทุกคนน้องๆ
ค่ะ
แล้วก็ทุกท่านด้วยนะคะ
ขอบคุณคุณแหม่มนะคะคุณ
ขอบคุณที่ติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
Mam TV สวัสดีค่ะ